ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ นิตยสาร Forbes Thailand เป็นเวลากว่า 25 ปีมาแล้วนะครับ ที่ปตท.สผ.ได้เริ่มออกไปลงทุนในต่างประเทศ โดยเริ่มจากบ้านพี่เมืองน้องอย่างเมียนมา ก่อนจะขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ ในภูมิภาคอาเซียนของเราครับ
การที่เราไปลงทุนอะไรต่างๆเยอะแยะเนี่ยเรามองโมเดลยังไงคือการที่จะได้กลับคืนมาเนี่ย
อืม
มันจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
ในหลักการก็คือว่าถ้าอยู่ใกล้ๆรอบๆเราเนี่ยแล้วประเทศนั้นเขามีความ ต้องการใช้นะครับที่เพียงพอแล้ว
ค่ะ
คือเขามี การผลิตที่พอที่จะตอบสนองความต้องการเขาได้เนี่ยส่วนเหลือเนี่ยเราก็อยากจะซื้อมาใช้ในประเทศไทย
ค่ะ อืมค่ะ
ถึงแม้แต่เราจะเป็นคนไปเจอนะครับ
ค่ะค่ะมาตอนนี้ที่เป็นลงทุนในหลายๆประเทศเนี่ยนะคะปตท.สผ.เนี่ยถ้าภาพรวมแล้วเราไปลงทุนใน10ประเทศเนี่ยค่ะในอาเซียนของเราเนี่ยที่ไหนบ้างอะค่ะ
ครับ ครับอันดับ2การลงทุนนะครับนอกเหนือจากในประเทศไทยก็คือประเทศเมียนมาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็น เราไปลงทุนรวมทั้งสิ้นตอนนี้ประมาณสัก 4,000 ล้านเหรียญนะครับ
อืม
ในช่วง 25 ปี
ค่ะ
ในประเทศมาเลเซียนะครับจริงๆก็เป็นพื้นที่พัฒนาร่วมระหว่างไทยมาเลเซีย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่เรียกว่าJDA นะครับอันนี้ลงทุนร่วมกันก็ตอนนี้ผลิตก๊าซธรรมชาติอยู่นะครับ
อ๋อค่ะ อันนั้นก็เป็นก๊าซธรรมชาติเหมือนกัน
เป็นก๊าซธรรมชาติครับ
ค่ะ
ในประเทศเวียดนามนะครับประเทศเวียดนามเราก็ไปลงทุนร่วมกับบริษัทเพโตรเวียดนามเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ อืม
แล้วก็บริษัทผู้รับสัมปทานอื่นอีกรายหนึ่งเนี่ยนะครับผลิตน้ำมันอยู่
ค่ะ อ๋ออันนั้นเป็นน้ำมัน
ในทะเลนะครับในทะเลที่
ค่ะ
อยู่ทางตอนตะวันตกเฉียงใต้ของเวียดนามนะครับ
อืมค่ะ
ก็ผลิตน้ำมันอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสัก 40,000 กว่าบาร์เรลต่อวัน
ที่นั่นได้นำเข้ามาจำหน่ายที่ประเทศไทยด้วยไหมคะ
มีบางส่วนที่นำเข้ามาได้ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับโดยเฉพาะของเวียดนามเนี่ยเปโตรเวียดนามเนี่ยชวนเราไปลงทุนด้วยกันในภูมิภาคอื่นอีกนะครับไปในอัลจีเรียก็คือเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันนะครับ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
ในอินโดนีเซียนะครับเราก็มีการไปลงทุนในโครงการสำรวจหลายโครงการพอสมควร
อืม หลายปีไหมคะอินโดนีเซียนี่
อินโดนีเซียก็ไปมาหลายปีแล้วนะครับผมคิดว่า10
ค่ะ
ปีขึ้นไป
อ๋อค่ะ
นะครับ
ด้วยภูมิประเทศเนี่ยค่ะมันทำให้ต้นทุนสูงกว่าที่อื่นหรือเปล่าคะ
จริงๆต้นทุนหลักๆของการ ทำสำรวจและผลิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาจากโครงสร้างใต้ดิน อย่างของประเทศไทยเราเนี่ยโครงสร้างมันกระจายเป็นกระเป๋าเล็กๆ
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้นทุนเยอะต้องเจาะหลุมเยอะนะครับของอินโดนีเซียนี่ยังดีกว่าเรานะครับโครงสร้างก็จะใหญ่กว่า
อ๋อค่ะ อ๋อเหรอคะอ๋ออ๋อ
แต่ว่าภูมิประเทศเขาที่กระจายไปเนี่ยก็ในทะเลก็มีต้นทุนสูงขึ้นบ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในบางพื้นที่เนี่ยน้ำ ลึกประมาณ
อืม
1,000 เมตรขึ้นไปในอ่าวไทยเรานี่70
โอ้โห
เมตรนะครับ
โอ้โห
ถือว่าไม่ลึกตื้นนะครับแต่ว่าถ้าใน
แล้วคะ
อินโดนีเซียเนี่ย
อืม
เนื่องจากเป็นเกาะ
ค่ะ
แก่งมากๆแล้วก็มีทะเลเปิดนะครับก็น้ำจะลึกกว่าแล้วก็ operate
อืม
ก็ลำบากกว่าหน่อยครับ
อ๋อค่ะ
อันนั้นเราก็มีโครงการผลิตอยู่ด้วยนะครับแล้วก็โครงการสำรวจ
ค่ะ ค่ะ และในประเทศอื่น
ประเทศอื่นกำลังมองอยู่เหมือนกันนะครับ
<laughs>
ประเทศหนึ่งที่น่าสนใจก็กัมพูชาอยู่ติดกับเรานะครับแต่ว่าเราเคยไปลงทุนในพื้นที่ในประเทศกัมพูชาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปสำรวจแล้วไม่เจอนะครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้เราก็รออยู่ว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทับซ้อน
ค่ะ
นะครับระหว่างสองรัฐบาลยัง อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันเนี่ยจะเอายังไงดีแต่ตรงนั้นเนี่ยน่าสนใจครับมีศักยภาพและอยู่ใกล้
ดูว่า จะเอายังไงค่ะ ค่ะ ค่ะใน อนาคตอาจจะเป็นการร่วมทุนก็ได้มั้งใช่ไหมคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็ไม่ได้เริ่มสักที
ครับ ใช่ครับร่วมมือกันดีกว่าทะเลาะกันครับ
นะคะ <laughs> ค่ะ
และด้วยวิสัยทัศน์อันยาวไกลและเห็นความจำเป็นด้านพลังงานในอนาคตนะครับ ทางปตท.สผ.ก็ยังได้มีการลงทุนในธุรกิจด้านพลังงานในอีกหลายประเทศทั่วโลกด้วยครับ
เพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยในประเทศไทยก็มีในต่างประเทศก็มีมูลค่าการลงทุนทั้งหมดเนี่ยมันมากมายแค่ไหนอะคะ
ครับ ก็ถ้าวันนี้เราดูสินทรัพย์ของปตท.สผ.แล้วกันนะครับอาจจะดูง่ายหน่อยปตท.สผ.เนี่ยลงทุนในธุรกิจแบบนี้เนี่ยเราก็เลยทำงบประมาณของเราทำบัญชีของเราเนี่ยเป็นเงิน
ค่ะ ค่ะ
US ดอลลาร์
อ๋อค่ะ
เพราะเป็นการลงทุนที่เป็นสกุลเงินทาง US ดอลลาร์เป็นหลักนะครับ
อืมค่ะ
สินทรัพย์ของเราทั้งหมดเนี่ยวันนี้มีมูลค่าอยู่ประมาณสัก 23,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
23,000 ล้านเหรียญ
ก็ประมาณ 700,000 ล้านบาท
700,000 ล้านบาท
คร่าวๆนี่คือสิ่งที่ลงไปแล้วทั้งหมดและเป็นสินทรัพย์เรานะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
จากจำนวนประมาณสัก 700,000 ล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าประมาณสัก 20% เนี่ยอยู่ในภูมิภาค
ค่ะ
อาเซียน
อ๋อค่ะ
นะครับก็คือเมียนมา เวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซีย
ค่ะ พอจากเมียนมาเราก็มีการขยายและในภูมิภาคอาเซียนนี่หลายๆประเทศ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่ามีนอกเอเชียด้วยถูกไหมคะค่ะ
มีด้วยครับ 700,000 ล้านนะครับอยู่ในเมืองไทยประมาณอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ประมาณ 300,000 กว่าล้านครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ใน ภูมิภาคอาเซียนนี่สัก
ค่ะ
20% นะครับ
ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยจะกระจายไปที่ออสเตรเลีย
อ่า
แอฟริกากับตะวันออกกลาง
ค่ะ ทุกแห่งนี่คือยัง
แล้วก็แคนาดา
operate อยู่ยังดำเนินการอยู่หมดทุกแห่งไหมคะ
ยังดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะ
ก็มี บางพื้นที่เป็นการสำรวจซึ่งยังไม่
ค่ะ อ๋อ
มีรายได้นะก็สำรวจก็มีแต่ค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
บางพื้นที่ก็เริ่มมีรายได้นะครับแต่ว่าวันนี้สัดส่วนการผลิตของเราแล้วก็รายได้ที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะมายังมาจากในประเทศไทยอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และจากประสบการณ์ในการบริหารองค์กรที่มีเครือข่ายอยู่หลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ และลองไปฟังมุมมองและคำแนะนำการทำธุรกิจในต่างประเทศ จากคุณเทวินสักหน่อยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับแฟนรายการ AEC มีทางรวย ได้นำไปปรับใช้กับธุรกิจ ที่ตอนนี้เริ่มเห็นหลายธุรกิจเตรียมรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกันมากขึ้นแล้วครับ
ในการเปิด AEC เนี่ยค่ะทางคุณเทวินมองว่าจะมีประโยชน์กับประเทศเรายังไงบ้างและควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอาจจะให้บอกท่านผู้ชมสักหน่อยค่ะ
ใช่ครับก็ใน การพัฒนาเป็น เศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีทีเดียวสำหรับที่เราเรียกว่า Continental ASEAN ก็คือไทยพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามนะครับ
อืม ค่ะ
ประเทศไทยอาจจะรวมถึงมาเลเซียก็ได้นะครับอยู่ใน
อืม
Continental เนี่ยแต่ไทยเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางและเป็นจุดเชื่อมไม่ว่าจะเป็น ตะวันออกตะวันตกนะครับเชื่อมไปเชื่อมมา
เป็นแลนด์ลิงก์
เป็น land link
ค่ะ
หรือว่าทางใต้ขึ้นไปทางเหนือก็ต่อไปถึงจีนได้นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะใช้ประโยชน์จาก
อืม
สถานที่ตั้งของประเทศไทยนะครับแต่ว่าเราต้องมีความพร้อมเราต้องปรับปรุงระบบโลจิสติกส์ของเราให้ดีนะครับ
ค่ะ
การขนส่งทางด้านทางถนนทางด้านรางนะครับรางรถไฟระบบขนส่งทางด้านรถไฟเนี่ยต้องดีแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องโลจิสติกส์เพื่อเราจะได้ใช้ประโยชน์จาก สภาพทางภูมิศาสตร์เราเนี่ยให้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเองนะครับผมคิดว่าการที่เป็น AEC ขึ้นมาเนี่ยตลาดใหญ่ขึ้นมากนะครับ600 กว่าล้านคนนะครับในนี้เนี่ยก็ทำให้ธุรกิจของไทยต่างๆอย่างอื่นเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาและก้าวไปนะขยายออกไปจากธุรกิจที่เป็นธุรกิจของในประเทศเนี่ยเป็นธุรกิจในภูมิภาคนะครับ
อืม
นอกเหนือจากนั้นนะครับถ้าเราเข้าใจ ประเทศเพื่อนเพื่อนของเราได้ดีพอนะครับ
ค่ะ
เราสามารถจะไปใช้จุดแข็งของเขาในด้านต่างๆนะครับบางประเทศก็จะมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะบางประเทศก็จะมีบุคลากรมีแรงงานที่ดีนะครับบางประเทศก็มีเทคโนโลยีที่ดีนะครับเอามาผสมผสานกันเนี่ยก็จะทำให้เกิดความร่วมมือในกลุ่มอาเซียนเนี่ยนะครับที่จะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยก้าวไปแข่งขันในเวทีโลกได้เพราะฉะนั้นโอกาสเนี่ยมีมากมายนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะก็กลายเป็นชุมชนใหญ่ถูกไหมคะชุมชนใหญ่ซึ่งอันนี้อาจจะชำนาญด้านโน้นด้านนี้แล้วเราก็จะแข็งแรงขึ้นมานะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะฟังวิสัยทัศน์ของคุณเทวินแล้วนะคะยังไม่จบนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะไปดูกันว่าทางปตท.สผ.เนี่ยในการที่ไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยมองว่าอะไรเป็นเรื่องที่สำคัญบ้างนะคะที่จำเป็นที่จะต้องมีนะคะก่อนที่จะไปพบกับคุณเทวินในช่วงหน้านะคะขอเชิญพบสาระดีๆจากธนาคารกรุงเทพก่อนค่ะ
นอกจากธนาคารกรุงเทพจะเป็นสถาบันการเงินที่รองรับบัญชีเงินฝากในสกุลเงินตราต่างประเทศถึง 14 สกุลเงินหลักแล้วนะครับสำหรับนักธุรกิจไทยเองที่ดำเนินกิจการในต่างประเทศ และจดทะเบียนธุรกิจในต่างประเทศ ก็สามารถเปิดบัญชีเงินฝากในสกุลเงินบาทในประเทศต่างๆ ได้ด้วยเช่นกันครับ ด้วยเครือข่ายสาขาในต่างประเทศที่มีมากถึง 28 แห่ง ครอบคลุมในกลุ่มประเทศอาเซียน และเขตเศรษฐกิจสำคัญทั่วโลก เพื่อให้นักธุรกิจไทยและคู่ค้าได้รับความสะดวกในการทำธุรกรรมการเงิน เพิ่มโอกาสทางธุรกิจให้กับนักธุรกิจไทยไม่น้อยเลยครับ